ยว เอา
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับเราทางช่อง Inter Dumping On Tour หรือว่าทางเพจฟองเบียร์ On Tour ไปใช้วะ
เขาบอกว่า
เรามาดูฟิลนะครับ ฟิลอยู่บนหกล้อกันบ้าง
ทาง
เราอยู่ฟิลกับหน้าแมคโครมาเยอะแล้ว วันนี้เราให้เจ๊แนนทำขอบ จะได้เก่งนะครับ ถ้าไม่มีบ่อที่ว่าเป็นอาจารย์นั้นก็จะไม่เก่งเหมือนกัน ยังดีนะนี่มีคนสอนยังมีเรา ชี้แนะนำอยู่ ตั้งแต่เราเนี่ยไม่มีเลย ไม่มีใครสอนเลยครับทำเองครับ ออกซ้ายใช่ไหม ครั้งแรกเที่ยวแรกก็เลยเรามาเนี่ยเราไม่รู้ทางเลย เราจะไปถูกหรือเปล่าอะไรนะซอยอะไรนะ ซอยจ่าแอน
จ่าแอม
จ่าแอนหรือจ่าแอม
จ่าแอม
ซ้าย ใช่ไหม
ไม่รู้
อย่าบอกให้เราออกซ้าย ดูจากร่องรอยก่อน
สะอาดกริบ
ดูจากร่องรอยเขาน่าจะมานี่แหละ ถ้าให้เดานะ อันนี้เราเดามาน่านเห็นไหมนี่ข้ามคลอง
พี่เห็นบอกเศษดินเต็มทาง
<laughs> อ้าวแล้วก็มีไหวพริบแล้วเนาะ เราออกซ้ายไปใช่ไหมน่าน แมนบ่วะ
เลาะคลองไว้ใช่ไหม
ออกซ้ายบ่ ซอยไหนนะ
จ่าแอม
นี่ไงเอาก็ซอยที่เรามาเทนี่
ไหนมาเทตอนไหน
นี่ไง วันนี้เขาขับมาวันนั้นไงที่ว่ายังไม่เปลี่ยนยาง
เขาไม่ได้มาด้วยหรือเปล่า
โอ้ ยืนถ่ายรูป เมืองกึ่ง
ไม่รู้คิดไม่ออก
เห็นไหมนะวัดนั่นน่ะ
ซอยหลังวัดนะ
นี่ไง ไอ้ที่เรามาถ่ายพี่เขียวเก็บงานนะเนี่ยเข้าไปเนี่ย เอาถ้าจำได้เอา
เออคิดออกแล้ว
เฮ้ยใครตักอยู่ตรงนั้น ทีมงานไหนตักอยู่ตรงนั้น นี่ไงที่พวกเขาเทตอนนั้น นี่แปลงกันที่เขาเท เบา โคกหนองนา จอจม นี่จอจม
แซวมันดีนึกว่าแต่จะให้เราลงให้
เทตรงไหน เทตรงไหน
ไปเลยไปเรื่อยอ่ะมันจะเป็นทางลงอ่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่เห็นทางลงเหรอ ถนนนะคะทุกคน แต่เนาะบ่
นู่นตอนเอาที่ไปถึง
เอามันบอกว่าอะไรนะ คุณมาทำ
อย่าจื้อมาผิดทาง <laughs> ไม่มีทางไปต่อไอ้ยา มันต้องเข้าฝั่งไหนวะ มันเข้าฝั่งไหนนี่ฝั่งนู้นบ่
ว่า
อีหยังวะ
ไม่เอาหน้าไปนู่นแล้วถอยตูดออกมาทางนี้แล้วเอาหน้าออก
บ่
เอา ออกกลับออกไปทำไม
สงสัยเรามาผิดทาง เลือกทางผิดชีวิตเปลี่ยน
ตรงไปอีกบอก คุณคิดว่าใช่ไหม
ใช่แหละนี่รอยรถ ก็ว่าอยู่เข้าไปเมื่อกี้ทำไมมันเป็นแปลกๆมันไม่มีรอยรถใหม่ๆนี่ถ้ารถวิ่งมันจะเป็นแบบนี้ ไอ้ยะ
อือหือ เห็นแล้วนึกถึงทางไปนาสมัยแต่ก่อนนะ ลึกกว่านี้อีกนะ
ห้อง ถ้าอยู่บ้านก็เป็นห้องเมียง
ลึกกว่านี้อีกทางไปนาสมัยแต่ก่อนแบบลึกลงไปกว่านี้แล้วพอแบบหน้าไปนาหน้าฝนน่ะคือน้ำเต็มเลยกว่าจะเดินข้ามไปคือต้องเดินข้ามนะรถผ่านไม่ได้นะหน้านั้นน่ะ
ทำไมเขาไม่เทขึ้นมาเททางขึ้นมาเลย
มันมุดลงไปอย่างนี้เลยลึกกว่านี้ด้วยมิดหัว ก็คือเหมือนว่าอันนี้คันนาใครคันนามันแล้วตรงนี้เป็นทางสาธารณะหรือเปล่า ถึงไหนแล้ว
ถึงแล้วนี่ที่เท ถ้าเป็น 8E นะ เกรดแล้วนะนี่
เกรดให้เองเลย
เกรดให้เลยรถไถไม่ต้อง ถอยแบบไม่ต้องเปิดกระจกครับ เราขับไม่เป็นนะนี่เรามั่วๆไปงั้นแหละ อนาคตเผื่อเมียออกให้นะ
ออกให้ใครขับ
ออกให้ผัวขับ
แน่ใจเอาแล้วฉันขับอะไรทีนี้
ขับแมคโคร
อ่ะตาย เปลี่ยนอาชีพ ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ รอ นิดนึง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
ดูอะไรนี่ เดี๋ยวเข้ามาอยู่
ไม่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ